หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยนะคะว่าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลานะคะ มีข้อแตกต่างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมารู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเชอร์นุ่นนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ หกสิบเก้า นะคะ วันนี้มาในหัวข้อนะคะ น้ำมันปลาและน้ำมันตับปลานะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่อยู่ในโปรแกรมศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ น้ำมันปลานะคะ หรือว่า fish oil เนี่ยนะคะ เป็นอาหารเสริมนี่แหละนะคะ ที่เขานะคะสกัดมาจากอวัยวะของปลาค่ะ โดยที่เขานะคะสกัดมาจากบริเวณหนังค่ะ หัวปลาเนื้อปลานะคะ แล้วก็หางปลาพวกนี้นะคะ ซึ่งนะคะจะสกัดมาจากพวกเขาเรียกว่าปลาแมคเคอเรล ปลาแฮริ่ง อะไรพวกนี้นะคะ ปลาทูน่าพวกนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นสารอาหารสำคัญเนี่ยของน้ำมันปลานั่นก็คือโอเมก้าสามค่ะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะ ความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวโอเมก้าสามนะคะ ที่ได้มาจากปลานะคะ แล้วก็น้ำมันปลาเนี่ยยังถือว่าเป็นโอเมก้าสามนะคะ ที่ดีกว่าการกินผักและกินผลไม้ด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำมันตับปลาค่ะเป็นอีกหนึ่งอาหารเสริมเหมือนกันนะคะ ที่สกัดมาจากปลาเช่นเดียวกันนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ไอตัวน้ำมันตับปลาเนี่ยนะคะ เขาจะสกัดมาจากบริเวณที่มันเป็นตับนะคะ ของปลาจำพวกทูน่าปลาเทราต์ปลาแซลมอนนะคะ ปลาไฮริงประมาณนี้นะคะ ดังนั้นความแตกต่างนะคะของอาหารเสริมสองชนิดเนี่ย ถือว่าคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่าจะมีในเรื่องของความแตกต่างของกระบวนการผลิตด้วยนะคะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ น้ำมันปลาเนี่ยเขาสกัดมาจากบริเวณเนื้อนะคะ หนังหางหัวปลาพวกนี้ ในขณะที่นะคะน้ำมันตับปลานะคะ สกัดนะคะมาจากในส่วนของตับนะคะของปลาเท่านั้นนะคะ ไอตัวน้ำมันปลานะคะ แล้วก็น้ำมันตับปลาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งโอเมก้าสามนะคะ มีประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าน้ำมันตับปลานะคะ เขาจะให้สารอาหารที่มีมากกว่าโอเมก้าสามนะคะ นั่นก็คือมีวิตามิน เอ มีวิตามิน ดี ร่วมด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเลือกนะคะ ในส่วนของอาหารเสริมนะคะ อยากได้โอเมก้าสามพวกนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ทางน้ำมันปลา น้ำมันอ่า น้ำมันตับปลานะคะ แล้วก็น้ำมันปลาได้เลยนะคะ ก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เชอนุ่นก็มีเรื่องมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ